แมวใครเนี่ยแมวคนนี้ ลูกตาหน้าตาหน้าหล่อมากเลย นี่หางกวักด้วยจ้านี่หางกวักด้วยนะหน้าตาหล่อมากสีสวยมากเลยจ้า ดูมาหาสาว ก็มาหาสาวดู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  หน้าตาแตกตื่นมาก วิเขามาหาสาว <laughs> สาวชอบไหมเนาะหน้าตาหล่อเหลาอย่างเงี้ยสาวชอบไหมเนาะไหนคะดูตาหน้าหน่อย อุ้ยหน้าตาหล่อมาก อุ้ยไปแล้ว อุ้ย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  อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้วไปบ้านลูกไป ไปบ้านลูกนะ นี่ไปบ้านลูกไปบ้านเลยไปบ้านเลยลูก ไปบ้านเลย จำได้ไหมเอ่ยแมวที่ว่าเคยเจอเมื่อปีที่แล้วจ้ะนี่ ที่เขาอยู่บ้านหลังบ้านจ้ะนี่ หางขอดขอดเพราะมีบ้านแล้วนะจ้าญาติเลี้ยงไว้จ้านี่ โตแล้วจ้าญาติเลี้ยงเอาไว้ ก็มาหาสาว <laughs> ก็มาหาสาว นี่มาหาสาวบ้านนี้ แต่บะสาวบ้านนี้ทำหมันแล้วนะจ้า <laughs> นี่ วิขู่ขู่ใหญ่เลยมาแมม มาแมมลูก มาแมมไม่ชอบใช่ไหม ฮะมาแมมไม่ชอบเลยลูกหนูไม่ชอบหรออุ้ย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  อุ้ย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  ว่าไงลูกว่าไงขึ้นมาลูก จะกัดกันไหมนะ แมวแมว แมวแมว โอ้ยพี่ฝน พี่ฝนห่วงแมวจับแมวเข้าบ้านอุ้ย พี่ฝนห่วงแมว สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่ฝนไม่ให้ใช่ไหม
วันนี้ว่าควรว่าในนะห้ามัน
มาเร็ว ปุกลูกไอ้มาแมมมาแมมลูก มาแมมไม่ชอบฉันไม่ชอบเธอเธอไปเลยนะฉันไม่ชอบเธอ โคโค โค โคใหญ่เลย ดู หน้าตาหล่อเหลามาก มาหาสาว เขามาหาสาวด้วยอ่ะ สีสวยมากเลยจ้ะดู หน้าตาหล่อเหลามาก นี่ อุ้ยอ้าว ดู สาวไม่ชอบนะจ๊ะ <laughs> ป้ามอมแมมไม่ชอบนะ คุณป้ามอมแมมไม่ชอบนะจ๊ะ <laughs> ทำไงลูก โอ้ หลบหลบหลบอยู่นู่น น้อง <laughs> อ้าวไม่ชอบ กลับบ้านเลย กลับบ้านเธอไปเลย เขาจะกัดเอานะลูกนะ เขาลูกสองลุมหนึ่งเลยนะ หืม <laughs> นี่ น้องสีสวยมากแล้วก็หางกวักมากเลยจ้ะ หางกวักด้วย อืม อุ้ยเขาขู่แล้วนะลูกนะ เขาขู่นะ มาหาสาว <laughs> อุ้ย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  แอบแอบ อี ว้า มาหาสาว อีทำไงลูก ทำไงคะ ตัวหางสวย สีสวยมาก สีสวยมากเลยจ้านี่ นี่สีเขาสวย ผิวพรรณดูหาง ดูหางขอด หางกวักด้วยนะ แมวแมว เอาแมว แมว แมวครับไปไหนอ่ะ ว่าไงลูก <laughs> คู่ใหญ่เลยอ่ะคู่คู่ใหญ่เลย ฉันไม่ชอบเธอ อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้ จะไปจะไปจะไป ไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้นะลูกนะ <laughs> พี่ช่วยมากเลยจ้ะ นี่เงี้ยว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  ขู่ขู่ ดูหาง หิว หิว ไป คุยกันเอาเองนะคุยกันเอาเองนะ ถ้าสาวไม่ชอบก็เรื่องของสาวนะ ห้ามทำร้ายสาวนะรู้ไหม ถ้าสาวเป็นแผลแล้วเธอโดนแน่ๆเลยจะปรับเงินนะจะปรับเงินรู้ไหม ห้ามทำแผลทำร้าย สาวนะรู้ไหม รู้เปล่า ห้ามทำร้ายสาวนะรู้ไหม ถ้าทำร้ายโดนโดนปรับนะ เนี่ยไปละ